สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะพบกับหวีสวีเดนค่ะ ตรงจุดนี้หวีก็ยืนอยู่ตรงชายริมหาดทะเลใกล้ๆบ้านจ้ามื้อนี้หวีสิพาพี่น้อง มาย่างชมวิวแล้วก็ชมรีสอร์ทน้อยๆของสถานีเนาะค่ะเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหน้าร้อนให้คนมา เช่าพักอาศัยแล้วก็เล่นน้ำทะเลแล้วก็ชมวิวแถวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ตามมาจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮาย่างไปนำกันนะจ้าเนาะ ชมวิวชายหาดจ้า ส่วนแถวนี้เพิ่นก็สิมาเล่นบอลนะจ้ะ <laughs> ลมแห้งแห้งนะจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆนะจ้ะเนาะ มีฮอดเครื่องบินมาที่นี่ <laughs> ถือว่ามันยัง ชมวิวเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ ขอโทษได้หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้าที่เสียงรบกวน พอดีเครื่องบินมา ฟังเสียงน้ำเสียงทะเลไปนำกัน ส่วนหม่องนี้ที่พี่น้องมองเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นรีสอร์ทน้อยอยู่นี่เอิ้นคัมปิ้งเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นมาพัก ซูมให้เบิ่งไกลๆจ้ะ หม่องนี้จ้ะ กำลัง ต่อเติมกันเลยทีเดียวค่ะต้อนรับหน้าร้อนหลังจากที่ วิบวับหายไป เมืองสวีเดนก็ได้เปิด ต้อนรับนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวแล้วจ้ะ ก็สวยงามดีเนาะจ้ะเนาะ ฟังเสียงน้ำเสียงคลื่นเสียงทะเลไปนำกันจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศดีแต่ว่าก็มีลมแล้วก็บ่มีแสงแดด อยู่ประมาณ11องศาจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของหวีที่หัดใส่ กล้อง มือถือกล้องกันสั่นจ้ะ ได้มาใหม่ก็เลยบ่ทันได้ถนัดปานใดอาจสิเวียงเวียงเนี่ยจักหน่อยจะมือบ่นิ่งเนาะจ้ะเนาะ ลองใส่เบิ่งจ้ะ <laughs> ก็สนุกดี เดี๋ยวยางชมวิวไปนำกันเรื่อยๆจ้า มื้อนี้ให้ชมวิวนะจ๊ะเนาะ ถ้ามีแสงแดดกะสิ สดใสกว่านี้จักหน่อยแต่ว่า มองเบิ่งเมฆไกลๆแถวโน้นก็ สวยงามดีไปอีกแบบหนึ่งถึงสิบ่มีแสงแดดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาทะเลก็สิมีเสียงลมรบกวนจังซี่จ้ะเพราะว่าหวีก็บ่ทันได้ ซื้อ เขาเอิ้นหยังล่ะ บ่ให้ลมเข้าเนาะจ้ะเนาะมีแต่เสียงเฮาเว้าจังซี่ น้ำใสงามจ้ะน้ำใสใสเบิ่ง เดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะเนาะ ทุกอย่างก็มีครั้งแรกเนาะค่ะได้เรียนรู้ นี่เป็นครั้งแรกก็เลยบ่ทันได้ รู้ว่ากลับกล้องจั่งใด ถ่ายจั่งใดย่างไปล่ะค่ะเบิ่งเห็นเจ้าของนำเดี๋ยววีก็สิลองเบิ่งจ้ะ สักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งเปิดกล้องมาใส่ หมู่บ้านแถวพูนก็สิเป็นอีกก้อนหนึ่งจ้ะเดี๋ยวสิซูมไกลๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ซูมได้แค่นี้จ้ะ เดี๋ยววีสิเฮ็ดงานบ่ายมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาย่าง ระยะสั้นจ้ะโอ้ยมาอีกแล้วเสียงลมเสียงเครื่องบิน <laughs> สร้างว่าได้มาออกกำลังกาย อยู่ชายหาดนี่ก็ สุขภาพดีค่ะย่างกับ ทรายมันนิ่มดี เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาแลนจ้ะมื้อนี้ย่างไปก่อนเพราะว่า หัดกล้องเนาะค่ะเนาะ หัดใส่ ไม้กันสั่น <laughs> หลายขั้นตอนหลายขนาด มือถือนี่ก็ซูมบ่ได้ไกลเนาะจ้ะ มื้อใดวันหยุดวีสิพาไปหลายๆหม่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ มาได้ชั่วโมงเดียวแล้วก็สิฟ้าว ไปกินข้าวแพ็คของ แล้วก็ไปทำงานจ้ะตามหน้าที่ ของทุกอย่างก็ต้องเรียนรู้กันไปแล้วก็ใส่ดูๆแล้วก็สิเก่งเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> โอ้โห ลมแรงลมแรง ขอโทษหลายๆ11 องศากะหนาวเพราะว่าแดดบ่มีลมก็แห้งแล้วจ้ะ ย่างวนไปจ้ะ แสงแดดอ่อนๆ ธรรมชาติบ่ค่ะได้ยินเสียงนกบ่ค่ะบัดนี้ลมเบาลงจักหน่อยนึงแล้วได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงคลื่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ฟังเสียงน้ำทะเล น้ำลงจ้ะมื้อนี้แถวนี้ก็สิมี หอยแครงหอยแมงภู่น่าจะให้เก็บ ตอนนี้มันยังหนาวอยู่เดี๋ยวหน้าร้อน น้ำอุ่นเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปเก็บหอยแครงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่าสิลาพี่น้องก็บ่ทันได้ลาเพราะว่าเห็นแดด ก็เลยถ่ายแหน่จักหน่อย <laughs> So หัดเล่นกล้องไปนำแหละ มือบ่นิ่ง <laughs> หมุนเร็ว โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้มื้อหลังวีสิพามาย่างยาวๆแล้วก็ไปเที่ยวสถานที่ ต่างๆที่วิวสวยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่มาย่างออกกำลังกายกับวีแล้วก็ชมวิวสวยๆไปนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย